วันนี้ใส่แว่นสองตัว มีแว่นบนกับแว่นล่างครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะพักผ่อนอยู่นะครับ ครับ ก็เริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้วันที่ 7 ธันวาคมนะครับ ก็โอกาสดีนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนะครับ ให้ FC ช่องทรัพย์อีสานนะครับ วันนี้นะครับ โดยมาขอโชคที่ศาลเจ้าที่นะครับ อยู่ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่องวดที่แล้ว ขอให้กับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมช่องทรัพย์อีสานนะครับ จะเห็นว่าเลขจุดธูปนะครับ ขอโชค ณ ศาลเจ้าที่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ ให้ไปนะฮะ ถ้าใครจับเล่นนะครับ ให้ไปตรงๆนะฮะ 728 นะครับ 728 นะครับ เมื่องวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ 1 ธันวานะครับ ให้ไป 728 827 โดยการจุดธูปกำยานนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายนะครับ งวดนี้วันที่ 16 นะครับ อย่าเฝ้า ถือไปก่อนพ่อใหญ่ งวดนี้วันที่ 16 ธันวาคมมาขอโชคอีกครั้งหนึ่งให้กับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปชมตานะครับ แกจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และก็จะจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ โดยจุดธูปกำยาน ขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ตึกร้างนะครับ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ บนตึกชั้น 4 นะครับ โดยศาลเจ้าที่นะครับ ศาลปู่ตาตรงนี้นะครับ ไปขอโชคให้กับท่านผู้ชม จับเอานะครับท่านผู้ชม งวดนี้ติดตามนะครับ แล้วก็จับไปใส่เอานะครับ
นะ บอกให้
นี่ฮะท่านผู้ชม มาอีกครั้งหนึ่งสดๆ จากทรัพย์อีสานนะครับ จุดธูปแล้วพ่อใหญ่
จุดแล้วครับ
เอาไหว้น้ำแดง เอาน้ำแดงไหว้เรา นี่ก็มีน้ำแดงนะครับ ไปไหว้นะครับ โดยตานะครับ คุณตาเรานะครับ ตาเรานะครับ งวดที่แล้วตรงๆ นะครับ ถ้าใครจับเล่นนะครับ ใจจับเล่นนะครับ ก็จะมีโชคมีลาภไป งวดนี้ผมมาขอให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ติดตามช่องทรัพย์อีสานเราก็ไม่ค่อยได้สตรีมสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ชมภาพบรรยากาศของการคุณตาขอหยาดน้ำอันนั้นยัง เออ หยาดเลย หยาด หยาดให้เรา นี่นะครับ คุณตาก็งวดที่แล้วก็หยาดนะครับ หยาดน้ำ เขาเรียกน้ำอะไรนะตา
น้ำจันทร์
น้ำจันนะครับนี่น้ำจันเนาะ นะครับหยาดน้ำจันนะครับ สวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาชมนะงวดที่แล้วชมแล้วได้โชคหรือเปล่านะครับ แต่งวดนี้ มาขออีกครั้งให้เดี๋ยวให้คุณตาทำพิธีนะครับ ขอนะครับ โดยการ หยาดน้ำจัน ให้น้ำแดงนะครับ ถวายแก่ ศาล เจ้าที่บนตึกชั้น 4 ตึกร้างแห่งนี้นะครับ ก็จะมีช้างอยู่ สี่เชือกนะครับ ช้างสี่เชือกนะครับ ตรงนี้มีเชือกตัวเล็กกับ ตัวใหญ่นะครับ ช้างนะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเจ้าที่นะครับ เป็นเจ้าที่นะครับ เมื่องวดที่แล้วก็จุดธูปกำยานไปนะครับ ให้โชคไปแต่วันนี้เรามีนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชม ธูปกำยานนะครับ ผมเตรียมมาแล้วนะครับ ผมเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวจะมาจุดขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 นะครับ 16 ธันวาคม 64 นะครับ ดูว่างวดนี้ จะมีโชคมีลาภท่านผู้ชมท่านใด จะได้โชคได้ลาภ ตรงๆนะครับ ตรงๆเมื่องวดที่แล้วนะครับ ท่านผู้ชม ใครที่ติดตามช่อง ทรัพย์อีสานนะครับทรัพย์อีสานอยู่นะครับ งวดที่แล้วจะเห็นว่า เลขตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมยังหลงเหลืออยู่นะฮะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมชม นี่คือตัวเลขงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ นี่นะฮะ งวดที่แล้วนะครับ82นะครับ82นะฮะ7หายไปแล้วนะครับ นี่นะครับคืองวดที่แล้วนะครับที่ ช่องทรัพย์อีสานนะครับ ได้นำเสนอแล้วก็ ถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชม FC ช่องทรัพย์อีสานนะครับ ได้ชมไปนะครับ ถ้าใครชม ก็ไปตัด เล่นนะครับ ก็ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนะครับ งวดนี้ จะมาขอโชคให้กับท่านผู้ชมอีกครั้ง นี่คือธูปกำยานเมื่องวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ววันที่1 ธันวานะครับธูปกำยาน อันนี้ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นเลขงวดที่แล้วนะครับ82นะครับ งวดนี้ ช่องทรัพย์อีสานจะมาขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยจุดธูปกำยาน อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณตาจุดนะครับ คุณตา เข็มพรนะครับ คุณตาเข็มพรเรานะครับ นี่นะฮะศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะครับ เรา มาขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมนะฮะคุณตาจุดให้หน่อยนะครับ จุดให้หน่อยนี่นะครับ ทางช่องทรัพย์อีสานก็ ไม่ค่อยได้ stream ให้กับท่านผู้ชมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะเนื่องจาก ทำงานนะครับ แล้วก็ ต้องทำมาหากินนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวนะฮะก็วันนี้ มาขอโชคให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง โดยอยู่บนตึกชั้น 4นะครับ ชั้น 4 เดี๋ยวคุณตาจะจุดธูปกำยานแล้วก็ ขอยังคุณตาขอยัง
ขอแล้ว
ขอแล้ว
ขอหวยขอเบอร์กับเจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทางนี่แหละสาธุ
ให้แก่ท่านผู้ชมช่องทรัพย์อีสานเนาะไม่แล้วบ่
ไม่แล้ว
ไม่แล้วบ่เอาอันนั้นออกมาทางพี่ ตัวหนังสือ ปักดีๆเดี๋ยวทำที่ปักดีๆก่อนจะให้ท่านผู้ชมชมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับนี่คือของงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่คือของงวดที่แล้วนะฮะ
เห็นอยู่เลยเลขนั่น
นี่นะครับงวดนี้เอาคุณตาปักไปนะครับ แล้วมาชมมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม นะครับตอนนี้ธูปกำยานก็
ปากแล้ว
ติดแล้วบ่ติดแล้วบ่
ติดแล้ว
ติดแล้วนะครับ วันนี้เราก็มี ก็เหมือนเดิมครับน้ำแดงนะครับน้ำแดงแล้วก็เป็นน้ำอะไรนะตา
น้ำหวาน ไหนน้ำทิพย์
น้ำอันนี้น้ำอะไรนะ
นั่นเลยน้ำทิพย์
น้ำทิพย์โอ้ตาก็บอกน้ำทิพย์นะครับบางครั้งก็น้ำจันทร์นะครับคุณตา นะครับนี่นะฮะยังอาจจะสั่นๆไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมชม ระหว่าง ธูปไหม้อยู่คุณตาเอาไฟแช็กมาหน่อย น่าจะยังไม่ไหม้ดี เอาไฟแช็กจุดหน่อยจุดตรงนี้ตามาจุดให้หน่อย นี่จุดด้านหน้าเนี่ยจุดตรงนี้ด้านหน้า จุดอีกทีนะครับไหม้มือเจ้าของด้วยนะไหม้มือเจ้าของด้วยนะ นี่นะ เดี๋ยวระหว่างคุณตาจุดนะครับระหว่างคุณตาจุดให้ท่านผู้ชมชม ศาลเจ้าที่นะครับศาลเจ้าที่ซึ่ง สถิตอยู่บนตึกชั้น 4นะครับเป็นตึกร้างนะครับ ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่องวดที่แล้วผม ได้นำเสนอ ขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมไปนะครับ ตัวเลขก็ ออกมาหนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่มากสักเท่าไหร่นะ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาใครที่มีโชคมีลาภนะครับคอมเมนต์มานะครับวันนี้ มาชมย้อนหลังนะครับแล้วก็ ดูโชคดูลาภไปด้วยกันนะฮะท่านผู้ชม เริ่มจะไหม้แล้วเริ่มจะไหม้แล้วฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม เริ่มจะไหม้แล้วครับ โดยมีน้ำมาถวายนะครับน้ำมาถวายนะฮะ น้ำมาถวายนะครับก็เทใส่ขวด เดิมเลย เนาะ
ไม่เป็นไรหรอก
นี่นะฮะให้เต็มเลยให้เต็มขวด นะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับเรามาขอโชคขอลาภและก็มาทำงานณจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอโชคขอลาภให้กับ
ที่นี่ด้วยเลย
ช่อง ทรัพย์อีสานนะครับนานๆเราจะได้ stream สดแล้วก็เก็บบันทึกภาพ ให้ FC ที่อยู่ คอยติดตามช่องทรัพย์อีสานอยู่นะครับ โดยผมนะครับยอด ทวีนะครับแข่งขันนะครับ ดำเนินรายการ นะครับณขณะนี้นะครับสดๆนะครับใจกลางกรุงนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวลุ้น ตัวเลขไปพร้อมๆกันนะครับว่างวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ จะออกเลขอะไรเลขวันที่16เลขไอ เลขออกมือหยังฮะ มือวัดมหัดบอกเฮ้ยจะไหน นะครับ ไม่แน่ใจว่าเลขออกวันไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเห็นหัวแล้ว
เอาเห็นแล้วตัวหนึ่งคุณตาบอกว่าเห็นแล้วตัวหนึ่ง นี่นะท่านผู้ชม
เห็นหัว
เห็นไหมฮะงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับตัวเลขยังเหลืออยู่นะฮะ ตัวเลขยังเหลืออยู่นะครับงวดนี้ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม กลมๆเหมือนกับงวดที่แล้วอีกแล้วครับกลมๆ กลมๆเหมือนงวดที่แล้วแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ท่านใดที่ชอบ เสี่ยง เรื่องตัวเลข ก็ นำไปตี นำไปขอ โชคนะครับนำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่นะครับเรานำเสนอให้ท่านผู้ชมเป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมาแล้วตามาแล้วตัวหนึ่งมาเบิ้งเป็นเลขหยัง เบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อขอโชคงวดที่แล้วตรงๆครับ เลขหยังเลขหยัง
แง่เอาอย่างนี้
เลขหยัง
แปด
เมาดังๆนั่นนะ
แปด
8โอ้คุณตาเห็นเป็น8อีกแล้วครับ
ตรงแล้วแปดเนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรนะฮะ
เลขแปด
หน้าจอนี่เห็นเป็น8นะครับและท่านผู้ชมที่
เหมือนเดิมนะมันเดิม
ชมอยู่อาจจะเห็นไม่เหมือนกับหน้าจอก็ได้นะครับแต่ละท่านแต่ละคนก็แล้วแต่ละโชคแต่ละโชคแต่ละลาภนะครับของแต่ละคนแต่ละท่านไปนะครับวันนี้มาขอโชคณจุดนี้ให้ท่านผู้ชม
ไปซ้ำสอง
อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ท่านผู้ชมจะมีโชคมีลาภนำไป เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถูกหวยรวยเบอร์ มีเงินมีทองนะครับ
เจ้าแม่บอก
ไป
ตรงๆ
นะครับ
ถูกก็สบายโกเลย
เนี่ยเดี๋ยวกำลังระหว่างไม่เดี๋ยวมาถามคุณตา คุณตางวดที่แล้วนี่เห็นเป็นตัวเลขอะไร
แปด
8 8 อะไรนะงวดที่แล้ว 8อะไรนะ
เลขวัน 827
827เห็นเป็น3ตัว
เห็นสามตัว
เลข7นี่จะแยกออกมาใช่ไหม
เลขเจ็ดจะแยกเป็นซีกออกมา
เลข7จะแยกเป็นที่ออกมา เนาะแต่
เป็นซีกเจ็ดอะ
อ๋อแล้วงวดนี้คุณตาเห็นเป็นอะไรแล้ว
เลขแปด
เลข8แล้ว
เลขแปด
ไหนพาคุณตาพาไปดูหน่อยพาไปดูนะครับไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าใช่เลข8หรือเปล่า
แปดจริงๆ
ไหน
แปดจริงๆนี่
โอ้นี่
แปดจริงๆแปดจริงๆรอลุ้นออกมาอีก
8จริงๆรอลุ้นอีกรอลุ้นอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอีก
ตัวหนึ่งหรือ2ตัว
สองตัว
เอา2ตัวนะครับรอลุ้นอีก2ตัวแต่ว่าตัวบนก็ท่านผู้ชมก็ชมไปนะฮะ
เป็นแปดแล้วเหมือนเดิม
นี่ นะฮะ
เป็นแปดตัวเก่านี่ก็เหมือนเดิมนี่เป็นแปดเหมือนเดิมอยู่
เป็นตัวเลข มา1ตัวแล้วนะครับ1ตัวแล้วก็ตัวที่2กำลังจะโผล่ออกมานะครับ
เดี๋ยวคอยดูกัน
ตัวที่ 2คุณตาคิดว่าตัวที่2นั้นเป็นเลขอะไรหางขึ้นมาไว้แล้วพี่น้อง
หางขึ้นมาแล้วแต่ว่ามองไม่ค่อยชัด
หางขึ้นมาไว้แล้วพี่น้อง
มอง
เลขหยังปะตา
ยังไม่แน่เลย
หางขึ้นมาไวๆแล้วพี่น้องหางขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
หางน้อยๆ หางน้อยๆขึ้นมาแล้ว
นั่นงวดที่แล้วเห็นบ่ครับงวดที่แล้วนะ82นะครับอยู่ข้างหลังบุญละงวดนี้วันที่16นะครับ16
โผล่สักหน่อยแล้วล่ะเดี๋ยวก็รู้
มาขอโชว์ขอลาภให้กับท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
โผล่สักหน่อยนึง
เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งมาแล้ว
เดี๋ยวก็หู
ก็แต่ละท่านก็
เดี๋ยวก็รู้
มีโชคมีลาภไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็มองเห็นชัดนะครับบางท่านก็ มองเห็น
พอลางๆเลย
พอลางๆนะครับแล้วก็แล้วแต่ละท่านแต่ละคนจะมีโชคนะครับ งวดนี้ อาจจะมีโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่16ธันวาคม64นะครับ ถ้าท่านเห็นตัวเลขแล้วนำไปเล่นนำไปจับ ใส่มีโชคมีลาภก็อาจจะมีเงินมีทอง
อาจจะโชคเข้าก็ไม่แน่
ต้อนรับปีใหม่นะครับที่จะถึงนี้นะครับ
ปีใหม่จะโผล่มาแล้ว
ต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะฮะ โผล่มาแล้วเหรอคุณตา
โผล่แล้วโผล่มาแล้วแต่ว่าจะเป็นเลขเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เลขอย่างเลขอย่างวิเคราะห์ใน
จะเป็นเลขสามหรือเลขเจ็ดไม่รู้เนี่ย
หางเนี่ยท่าน เลข7เลข6คือเลขอีกอย่างนะ น
เลขี่
ครับท่านผู้ชมนะครับ
จะเป็นเลขหาเด้อ
ครับถ้าท่านใดที่มีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมมันทำบุญ
เดี๋ยวก็รู้
สร้างกุศลนะครับให้กับ
เดี๋ยวหน่อยเดียวรู้เลย
เจ้ากรรมต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ไม่รู้เป็นอะไรนะภาพหลุดไปหรือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ก็ไม่แน่ใจนะฮะคุณตาเห็นเป็น
ภาพหลุดภาพหลุด
เลขอะไรออกมาแล้วคุณตา
เลขห้า
มายืนทางนี้ไหมเจ้ามายืนทางนี้ไหม เห็นเป็นเลขอะไรออกมาแล้ว
เป็นเลขห้า
คุณตาบอกว่าเห็นเป็นเลข5แล้ว
เป็นเลขห้านี่
มาสองตัวยัง มาสองตัวยัง
มาสองตัวแล้ว
เลขอะไรกับเลขอะไร
8 กับ 5
โอ้8 กับ 5นั่นเป็นบอตา
แม่น
นี่นะครับคุณตาบอกว่ามาแล้ว 2ตัว
8 กับ 5 สองตัว
8กับ 5 เอาดูท่านผู้ชมดูใช่หรือเปล่านะครับนี่ฮะนี่ฮะท่านผู้ชม
8กับ 5
เมื่อกี้อยู่ๆก็ ภาพ ตัดออกไปนะครับตัดออกไปเลยนะฮะเมื่อกี้ นะครับ ท่านผู้ชม นะฮะเดี๋ยวจะมาดูเลขอีกตัวหนึ่ง นะครับด้านล่างนะฮะด้านล่างเอามันบังนะครับผมเคลียร์ให้หน่อย
อีกสักหน่อยหน่อยรอสักพักนึง
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ มาแล้วนะครับ2ตัวนะครับ
เดี๋ยวจะหัวโผล่ใกล้ๆหัวโผล่แล้วล่ะหัวโผล่แล้วก็รู้
นี่ฮะ 2ตัวมาแล้วนะครับ2ตัวนะครับท่านผู้ชมชมเอานะครับเป็นเลขอะไร
เดี๋ยวตัวที่สามจะโผล่แล้ว
นะครับแต่คุณตาบอกว่าเลข8กับ 5 8 กับ 5มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกตัวหนึ่ง
8 กับ 5 มาแล้ว 8 มาก่อน5มาทีหลัง
เดี๋ยวรอลุ้น
เดี๋ยว อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถชมย้อนหลังได้นะครับชมย้อนหลังได้นะครับ stream สดๆจากช่องทรัพย์อีสานนะครับ นำโชคนำตัวเลข ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีโชคในวันปีใหม่นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็นำไป แยกแล้วก็จับตีเอานะครับว่าตัวเลขแต่ละตัวโชค แต่ละคน มีไม่เท่ากันนะครับวันนี้จะเด็ดน่าจะขาดนะครับกล้องผม เดี๋ยวมารอลุ้น ที่สามารถชมย้อนหลังได้
โอ้ครึ่งแล้ว
พอครึ่งหนึ่งแล้วบอกตา
ครึ่งหนึ่งแล้ว
พอครึ่งหนึ่งแล้วเลขยัง
ว่าจะเป็นเลขศูนย์นะ
อาจจะเป็นเลขศูนย์เดี๋ยวรอ นะครับนี่นะฮะ อยู่บน
อาจจะเป็นเลขศูนย์
ตึกนะครับอยู่บนตึกนะท่านผู้ชมจะเห็นศาล นะครับศาลตัวนี้นะครับก็ให้โชคไปแล้ว หนึ่งงวดเมื่องวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วออกตรงๆเลยนะครับ82นะครับ ออกตรงๆนะฮะ ด้านหลัง ธูปกำยานจะเห็นร่องรอยนะครับธูปกำยานเมื่องวดที่แล้วนะครับเมื่อ1 ธันวานะครับวันนี้เรามาขอโชคให้กับท่านผู้ชมวันที่
อีกสักพักนึงก็รู้
16 ธันวานะครับต้อนรับปีใหม่
อีกสักพักก็รู้
มายังมายัง
มาแล้วจะโผล่น้อยๆโผ้ล่น้อยๆโผล่น้อยๆ
มายังมายังมายัง โอ ยมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมนั่นๆมาแล้วมาแล้ว
โผล่น้อยๆเอง
โอ้จะสุดแล้วนะครับสีแดงเลยแดงโล่เลย เลขอีหยังนะตา
คิดว่าเลขศูนย์นะเห็นหัว
เนาะ ว่าเลขศูนย์บ่
คิดว่าเลขศูนย์น่ะ
เลขศูนย์บ่โอ้ทั้งหมดเป็นอะไรนั่นน่ะ
นั่นน่ะวงกลม จะเป็นวงกลมด้วยล่ะ
เป็นอะไรนะทั้งหมดนะทั้งสามตัวนะ
ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น850นี่แหละ
โอ้เป็น850คุณตาบอก 850ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะครับว่าเลขทั้งหมดนี่ใช่เลข8เลข5เลข0หรือเปล่านะครับเลข0เลข 5เลข8หรือเปล่านะครับ
เรา 85 เดี๋ยว ดู รอตัวสุดท้ายนี่แหละ
นำไปแยกนำไป จับใส่นำไปเวียนนำไปซื้อเอานะครับ หวย
ตอนนี้ก็มา
นะครับเสี่ยงโชค
เห็นเห็ด
นะครับเราไม่มีใครรู้นะครับว่า
เห็นเห็ดจะออกอะไร
หวยวันที่ 16 นี้จะออกอะไรนะครับทางช่องทรัพย์อีสานของเราก็ นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางให้กับท่านผู้ชม
มาให้เจ้าแม่
แต่ละท่านแต่ละคนนะครับไป
บอกมั่งละ
วินซื้อเอานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเราถ่ายทอดเป็นเพียงแค่แนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อท่านใดจะมีโชคมีลาภนะครับวันนี้ มาแล้วนะครับ3ตัวนะครับ ตรงๆนะครับ850นะครับ850ใช่ไหมคุณตา
ใช่
850เนาะ
ใช่ใช่ถูกแล้ว
งวดที่แล้วไหนออกตัวไหนชี้ใหม่ดิ
850จริงๆมันที่แล้วตัวนี้
งวดที่แล้วไหนตัวไหน โอ้นั่นนะยังเห็นอยู่เลยนะ
827
82 82นะครับ
827
งวดนี้850นะครับท่านผู้ชม
850
นี่นะฮะมาแล้วนะครับ
3 ตัว
ก็เล็กน้อยนะครับนี่ก็คือศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสถิตอยู่บนตึก4ชั้นนะครับอยู่บนตึก4ชั้นนะครับเป็นตึกร้างเนื่องจากเจอพิษเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ก็ได้มาปรับปรุงใหม่นะครับ ทางทีมงานโดยผมและก็ลูกพี่ได้มาปรับปรุงใหม่นะครับโดยการว่าจ้างมาวันนี้เราก็มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมนะครับขอโชคขอลาภกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณตรงนี้ ให้กับท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งในงวดวันที่16 ธันวาคมนะครับ นี้นะครับเผื่อท่านใดจะมีโชคมีลาภแล้วก็ไปถูกหวยรวยเบอร์นะครับซื้อสนับสนุนแต่ลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับวันนี้ทางช่องทรัพย์อีสานขอบคุณทุกท่านที่มาชมย้อนหลังนะครับกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจทางช่องด้วยนะครับยังไม่มีรายได้นะครับยังทำมาหากินอยู่นะครับ คุณตาย้ำอีกทีเห็นเป็นตัวเลขอะไร
ทำการ
ย้ำอีกทีเห็นเป็นตัวเลขอะไร
ย้ำเลข8เลข5เลข 0เลข8เลข5เลข 0งวดนี้
เลขอะไรนะ งวดนี้ มาไหม
มาแล้ว
มาแล้วเนาะ
มาแล้ว
มามันจะออกไหม
คิดว่าจะออกอยู่นะงวดก่อนมันยังออก
งวดก่อนยังออกตรงๆนะครับนี่นะครับคุณตาเอาลำลากันไปนะครับคุณตาลานะครับเดี๋ยวไปหยดน้ำแดง หยาดน้ำแดงให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าแม่ธรณี ที่สิงสถิตอยู่ณจุดนี้แล้วก็ล่ำลากันไปนะครับ ก็ นะมาแล้วนะครับ850นะครับไปเวียนซื้อเอาไปตัดซื้อเอานะครับ3ตัวนะครับ ตรงๆนะครับ วันนี้ช่องทรัพย์อีสานโดยยอดทวีแข่งขัน ก็ ขอลำลากันไปให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยรวยเบอร์ต้อนรับปีใหม่ ที่จะถึง ในเร็วๆวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับจุงกะจุงอะเมเอาบองปูนกรบรบเคลีย สาธุสาธุค่อยรวยทุกคน สวัสดีครับ แมง